สวัสดีครับทุกคน ผมตั้งใจ
ตั้งใจเป็นสปายโอเคอ่ะพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับผมมาร่วมงานกับเอสโคล่า
สนุกมากๆครับผมแต่ว่าไม่ได้เล่นกิจกรรมที่สนุกขนาดนี้มานานมากๆแล้วก็วันนี้ก็มากับแบบพี่ๆหลายๆคนมากๆทั้งแบบพี่ดีเจพี่โอ้โหคือหลายหลายท่านจริงๆแล้วก็ ที่สำคัญคือมากับแก๊งดวงใจเทวพรหมด้วยแค่จะครบทั้งบ้านอยู่แล้ว
ไมกี้ลองทำท่าแบบหางตาให้พีพีดูอะพีพีไม่ทันดู
ฮะ
ท่าตอนหยุดอะ
ช่องเดียวกันปะ
ท่าตอนหยุดอะ ตอนเล่นเกมอะพีพีไม่ทันดูแต่พี่เห็น
โอ้ย พอพี่ก้าวบอกให้หันไปตลอดเลยบอกดูไมกี้ดูไมกี้
ท่าสุดท้ายพีคมากนะหน้าผมซิ่งเลยอ่ะ เออ
อ่ะ
ทุ่มเททุ่มเท ขอโทษครับโทษครับโทษครับ
เออล้นไปไหม อ่าแล้วยังไงของเรากับเกมในวันนี้เมื่อกี้นี้เพื่อนๆบอกพี่ๆบอก
สนุกครับผมสนุกสนุกมากๆจริงๆมันเป็นเหมือนแบบเมื่อก่อนอะผมเล่นการละเล่นอะไรพวกเนี้ยตอนแบบอยู่บ้านสมัยแบบประถมอ่ะไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งกลางสยาม
อืม อืม เออ
ตอนเด็กๆเราเรียกอะไร
เพราะว่าพวกเราเองก็ยังไม่รู้มันจะเป็น
อันเนี้ย
โอ้โหเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาไปเซอร์ไพรส์กับ
ไม่มีชื่อเรียกอ่ะ
A I O U หยุด
ใช่ไหมเขาเรียก A A I O U หยุดใช่ไหมครับใช่ใช่ ตี
ปี
โอ้โหพี่คนบ้านใดครับเนี่ย
เฮาบ้านใดเฮาบ้านใดเออ เออแล้วยังไงคะกับวันนี้มีการแบบซ้อมกันมาก่อนไหมคะว่าเราจะเดินจะอะไรยังไง
อ่าซ้อมครับเกมนี้ต้องใช้ความนิ่ง ซึ่งเอาจริงผมก็เป็นคนนิ่งอยู่แล้ว
เราเป็นคนเรียบร้อยอะเนาะ
เป็นคนเรียบร้อยใช่ครับผมใช่ใช่ก็แบบมีฝึกสมาธิครับ ฝึกสมาธิเพิ่มเติมครับผมให้ตัวเองแบบพยายามที่จะนิ่งเมื่อกี้ลืมนึกว่าหายใจไม่ได้เกือบตาย คือคำว่าตายน่ะเกือบตุย
เกินไปหมด
โอ้โหคือแบบเก่งมาก
แล้ว
ที่
ที่ล้มไปนี่คือ acting หรือว่ายังไง
ผมตั้งใจพุ่งแล้วเมื่อกี้ไอตอนที่ผมล้มอ่ะ
อืม
ตั้งใจว่าพุ่งแล้วมันต้องข้ามเส้นชัยไปได้เลยแต่ว่าน้องโกโกวาก็ซิมาพิมเมร่าเขาหันมาก่อน
อะไรนะอะไรนะน้องน้องอะไรนะ น้องอะไรนะ
สรุปเขา
น้องชื่ออะไรนะ
น้องอะไรนะโกโกวา
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
น้องโกโกวาก็ซีพิมซิมาดา คือเขาอาหันมาก่อน แล้วผมอะคือผมก็ไม่แน่ใจว่าคือมือผมอะแตะเส้นแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าผมชนะหรือยังน่าจะต้องผ่านทั้งตัวก็เลยค้างไว้ก่อน
อ๋อ
ไว้มีโอกาส
เออก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันเลยแหละ
ใช่ครับผมสนุกมากๆขอขอบคุณเอสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราได้มาเจอกันอีกนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ใช่แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยครับผมที่มาให้กำลังใจกันครับ
ตอนนี้คือแบบว่าพยายามแบบ
อ่า
อะไรพูดถึงละครของเราหน่อยอ่ะ
ซ้อมร้องเพลงพยายามจำเนื้อเพลงทุก
ครับผม
on EP ละ
On มา2 EP แล้วครับผมหวานรักต้องห้ามครับก็ สนุกกันไหม
เออของมาแล้วนะของมา
สนุก เราก็ปากแคบเหมือนกันเนาะเรา
เป็น character ในตัวละคร
จริงๆเป็นคนเรียบร้อย
จริงๆเป็นคนเรียบร้อยใช่ครับ
แล้วยังไงกับกระแสของเราเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ได้อ่าน feedback บ้างไหม
อ๋อ มีครับผมอ่านอยู่ตลอดครับผมก็ feedback ก็แบบดีมากๆขอบคุณทุกๆคนที่แบบเข้ามา ให้กำลังใจกันในละครแล้วกันครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนลองติดตามชมอีกอันนี้ยัง on ไปแค่2 EP เองเรื่องราวมันยังไม่ทันได้เกิดประเด็นอะไรเลย
เออ
ขอแบบ
เรายังเพิ่งยิ้มยิ้มเนาะยังพอแค่ยิ้ม
ยังใช่ ยังพอแค่ยิ้มยิ้มยังพอกรุบกริบ
อ่า
เรื่องราวมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสมมติว่ากราฟหวานรักต้องห้ามตอนเนี้ย2 EP ปุ๊บอย่างนี้ละ
เออ
ผมบอกเลย EP 20อยู่นู่น
โอ้โห
อยากรู้ว่ามันขึ้นยังไงต้องติดตามชมครับ
อ๋อ เป็นแฟนต้องปีนบันไดตามขึ้นไปดูเลยใช่ไหมอ้าว
ใช่ครับผมโอ้โหกินแล้วก็หาอะไรกินตามไปด้วยเวลาดูละครมันจะได้แซ่บมันจะได้อร่อย
เรากดดันไหมตอนแรกกับงานเรื่องนี้ก่อนที่จะออน
อืม ไม่ได้มองเป็นความกดดันเลยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมจะได้จากละครเรื่องนี้ผมได้มาแล้วจากการถ่ายทำจากการแบบ acting อะไรเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบการแสดงจริงๆ
อืม
ก็ ถ้าพูดในเชิงของคนทำงาน ก็ อยากให้ทุกคนได้ดูละครกันแล้วกันครับเพราะว่าทุกคนจริงๆไม่ใช่แค่ผมอะทุกคนในหวานรักต้องห้ามทุ่มเทมากๆตั้งใจมากๆที่จะทำละครเรื่องนี้ให้ดีที่สุดก็อยากให้เป็นกำลังใจกันให้กันแล้วกัน
EP 3จะยิ้มขนาดไหนคะ
เพราะเราเริ่มไปเฝ้าเริ่มไปดูหาเขาบ่อยๆขึ้นแล้วนะจะเรียกไปเฝ้าได้ไหม
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าเริ่มรู้สึกว่า
เราไม่เฝ้าอ่ะ
อยากทำความรู้จัก
อ่าเขาน่าสนใจเริ่มแบบน่าสนใจอ่า
ต้องอยากทำความรู้จักใช่ เป็นคนที่น่าสนใจใช่ปากกามาลิน
อืมเออ
แล้วแฟนจะพอได้ยิ้มยิ้มกันไหม
ก็มีเดี๋ยวมีให้ยิ้มได้อีกครับผม
เออ
ยิ้มแล้วยิ้มอีกแน่นอน
เออน้ำตา มีไหม
น้ำตา
ต้องมีแหละ
ผมว่าครบรสอะ
เออ
ละครเรื่องนี้มีให้ทุกคนเลยครับผม
อืม
ทุกรสชาติครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืมพูดถึงรสชาติแล้วตอนนี้ของเราเป็นรสชาติอะไรคะ
รับรสชาติหวานหวาน หวานหวานซ่าๆหน่อยนึงครับผมเพราะว่าตอนนี้เอสก็มีรสชาติใหม่ให้ทุกคนได้ลองชิม
มันต้องอย่างนี้เขาฟังไปไปเลยไป
ที่สุด <laughs>
อ่ะแล้วช่วงนี้มีคอนเทนต์อะไร คอนเทนต์อะไรเตรียมอะไรลงอะไร
ไม่อยาก spoil เลย
เออต้องมาแหละ
คิดอยู่คิดอยู่ก็อยากให้ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับผมในโซเชียลมีเดียครับ
ปกติแบบจะมีปกติจะมีแบบว่า เออ เขาเรียกไงนะทวิตถามแฟนๆไหมว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรของเรา
ผมเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์
อ่า
ไม่เอาแบบไม่ทำโพลนะว่าให้แฟนๆเลือกมา
ไม่เน้นตามเทรนด์
อ่า
อ่า
เน้น
วางเทรน ฟาดเทรนไปเลย
ฟาดเทรนด์ไปเลย
เออ เราต้องเป็นคนไทยคนแรกอะเนาะ
โอ้โห
ใช่ไหมเทรนเราเป็นคนนำอันดับหนึ่งเราคนไทยคนแรก
เราชอบสร้างตำนานเหรอ
เออ
ครับผมฝากด้วยครับ
เออ
เออ
อ่ะก่อนหน้านี้เห็นว่าแบบเราแบบไปทำเรื่องจบมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แฟนๆจะได้เห็นแบบ
เออ
ปริญญาเมื่อไหร ชุดบัณฑิตมายังชุดพี่บัณฑิตอ่ะ
ช่วงสิ้นปีนี้ครับ
อ่า
สิ้นปีนี้น่าจะมีข่าวดี
อ่า แล้วรูปเนี่ยแบบชุดพี่บัณฑิตนี้เราจะได้เห็นพี่บัณฑิตสุดหล่อเมื่อไหร่
ผมไปถ่ายรูปชุดคุยมาแล้ว
เอาล่ะ spoil แล้วที่ไหนมีอ่ะ
ที่เป็น background สีฟ้า
แล้วก็สีฟ้า
เออ
ผมส่งไปให้มหาลัยแล้ว
อ่ะ อ่า
น่าจะมีข่าวดีกันช่วงสิ้นปีครับผมฝากด้วยนะครับ
อืม เออ
เตรียมของขวัญตัวเองยังไงบ้าง
แฟน เออ
เตรียมให้ของขวัญตัวเองยังไงบ้างหลังจากที่เราเรียนอย่างหนักมา
อะไรนะครับ ให้ของขวัญแล้วครับ
อืม
ตอนนั้นที่ทำ thesis เสร็จส่งปุ๊บหลับ หลับก่อน
อ่า
หลับให้ฝัน
แล้วฝันไหม
เอาให้ฝันดีไปเลยครับ
อ่า
หลับแบบ พักผ่อนเลยใช่อันนี้คือผมว่ารู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ให้ตัวเองได้
นี่คือ ของขวัญอันดับหนึ่งให้ตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ เป็นของขวัญเลยใช่ครับผมและอันนี้ก็ละครวาระต้องห้ามก็มาเป็นของขวัญ
พักผ่อน อ่า
อีกแล้วเหมือนกันได้ดูผลงานตัวเองในละคร
เออ
แล้วก็แบบได้ดูแบบ
จริงๆแล้วนะ
นั่งดูละครอ่ะโอ้โห
เออ
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญเหมือนกันครับ
เออแล้วของ
มีแผนจะต่ออีกไหม
อะไรนะครับ
เออมีแผนอยากเรียนต่อไหม
มีแผนเรียนต่อไหมเหรอ เออปริญญาอีกสัก48ใบ
โอ้
ครบไหมครบปะ
เออ
ว้าวเลย
ครบไหม
ถ้าอย่างนั้น
อ่ะ
แชร์ trick หน่อยได้ไหมเพราะเราเรียนแค่3 ปีครึ่งใช่ไหม
เป็นหลักสูตรอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่หลายๆคนอาจจะแบบสับสนจริงๆอ่ะทางมหาลัยของผมม.รังสิตเขามีการล่นเขาเรียกว่าล่นใช่ไหมครับย่น
ร่นระยะ
ย่อ
ย่อ
ลดระยะเวลา
ร่น
ร่นระยะเวลาเรียน
ลดระยะเวลาให้
ให้แบบประหยัดเวลาเรียนมากขึ้นครับผมแต่ว่าก็จะมีการแบบเน้นเนื้อหาอะไรอย่างนี้สำหรับผมสาขาสื่อสารการตลาดดิจิทัลและ branding สามารถจบได้จริงๆสามารถจบได้ตั้งแต่3ปีถึง3ปีครึ่งเลยครับผมไม่ต้องเรียนให้ครบ4ปีก็จบได้
อืม แต่ด้วยความที่เราทำงานไปด้วยอะเนาะช่วงนั้นเนาะก็เลยเราใช้มา3
ก็ทำงานไปด้วยใช่
ปีครึ่งอ่ะมันถือว่าเร็วอยู่นะถือว่าเร็ว
ใช่ครับผมก็พยายามแบ่งเวลาครับถ้าแบ่งเวลาไม่ได้ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องเดียวกันครับผม
เออ
เออ
โอ้ย
เออแชร์ทริคได้ดีเนาะ
เออ
ครับ
เออโอเค
โอเคอ่ะแล้วตกลงจะเรียนต่อไหม ยังไม่ได้คำตอบ
ตอนนี้ขอพักก่อน
อ่า
เอา
อนาคตไม่แน่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ผม มาสวิตช์โหมดมาเป็นทำงานก่อนแล้วกันครับผม
อ่า
เออเนาะ
อยากใช้ชีวิตอยู่ในแบบการทำงาน
แฟนๆเขาเตรียมของขวัญต้อนรับรำรับปริญญาแล้วนะ
แฟนๆเตรียมแล้วเหรอครับ
อืมเตรียมโปรเจกต์แล้ว
เขาต้องเตรียมแล้วแหละเขาเตรียม
เขาเตรียมอะไรอ่ะพี่รู้ไหมฮะ
บ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมจะได้อุ้ยบ้านพร้อมที่ดิน
ใช่
แถวไหน
หมื่นกว่าไร่
หมื่นกว่าไร่เลย
แถวไหนแถวไหน
มันดาวอังคาร
โอ้โห
เป็นยังไง
ผมจะไปอยู่ตอนไหนดิ
กำหมัดกำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว
กำบัดแล้ว
นี่ขนาดรับปริญญาแล้วเนี่ย วันเกิดนี่จะขนาดไหนอ่ะ โอ้โห
โอ้โหนี่จินตนาการภาพแล้วนะคือในความคิดคือมองแบบโอ
คิดมาแล้วนะว่าแบบโอ้โหใช่ไหม
้
ดาวอังคารเสร็จแล้ว
เออ เออ
ตอนนี้นาซาเขากำลังแบบศึกษาอยู่แถวแบบ จูปิเตอร์ใช่ไหม ดาวแบบดาวโคจร
จูปิเตอร์อันนี้ใกล้ปทุมปะแถวปทุมธานีปะ
ปทุม
ไม่ทัน
ปทุมไหน
เรียนมรังสิตไม่รู้เลย
จู ปิเตอร์เนี่ยอยู่แถวๆใกล้ๆปทุมหรือเปล่า
อ๋อปทุมมรังสิตเหรอครับ โอ้โหใกล้มอเลย
กลับไปเรียนต่อแล้วกัน
ใกล้มอเลยสมัครง่าย
เออเราอยากมีเราร้องเพลงบ้างไหมคะซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆแน่นอนว่าอยากฟัง
อุ้ย ช่วงนี้ก็ร้องเองอยู่คนเดียวครับ
เออ
ไม่ค่อยมีใครฟังเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมอารมณ์ดีถ้าเกิดว่าวันไหนวันดีคืนดีอยากจะร้องให้คนอื่นฟัง
เออ
ไม่แน่เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
อ่า
อ่ะแล้วสมมติซิงเกิลแรกที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นในรูปแบบไหน เออเป็นเพลงรักเพลงเศร้า
อืม ไมเคิลแจ็คสันเขาปล่อยยังไงอะครับ
โอ้ my god
เวลาเขาปล่อยซิงเกิล
เธอต้องเต้นออกมาเลยนะ
ที่เกิดไม่ทันนะลูก
Super Bowl
เต้น
Super Bowl
เราจะไม่ได้ไปไหนดี
เธอจะบอกเองว่าเธอเพลงเต้นได้ไหมโอเค
ต้องเต้นออกมา เออ
โอเคเดี๋ยวฉันให้เธอเป็นเดบิวต์เป็นเพลงเต้นก่อน ไหนลองโดเรมีสิ
โด เรมีฟาโซ
โอเคให้ปล่อยซิงเกิลละ โอเคไม่ให้ซอง
จริงๆเราก็เน้นตำนานเหมือนกันนะเราเน้นตำนานเหมือนกันนะ
ครับผมให้ละเอียดเลยครับอะไร
เน้นไปเรื่อย
อะไรอ่ะ
เป็นตำนานไงเป็นตำนานในทุกๆเรื่อง
อ๋อเป็นตำนาน
รู้สึกตัวเองรู้สึกยังไง
เขาบอกว่าตำแหน่งอยู่ไม่นาน
ตำนานอยู่หรอ
ตำนานอยู่ตลอดไป เราเกิดมาครั้งเดียว ให้ชื่อเราจารึกเลย
ลงไว้เลย
เราพร้อมเป็นทุกตำนานไหม
พร้อมเป็นทุกตำนานไหมเอาในเชิงที่ดีแล้วกัน
เราเน้นเรื่องดีๆเราเน้นเรื่องดีๆ
เป็นเรื่องดีๆครับผมใช่ครับ
อยากมีอะไรอยากบอกถึงแฟนๆไหมเพราะแฟนๆก็รักเธอมากเหมือนกัน
พูดอะไรไม่ได้เลยนอกจากขอบคุณมากๆแฟนๆผมขอบคุณกำลังใจทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาหาผมเลยครับผมแล้วก็ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
กัน
I love you so much very much right now เลยอะครับผม
เอาเป็นว่าถ้าพูดไม่ได้ทำท่าดีกว่า
เอาทำเมื่อกี้เราพร้อมทำท่า
I love you so much very much right now
นู่นทำให้แฟนคลับลองทำให้แฟนคลับดูอ่ะ
แฟนคลับซอยฝั่งนู้นด้วยครับ
ไปนู้นฝั่งนู้น
ไกลเลย
โอ้โห หักแถวอยู่ตรงนู้นหักแถวอยู่ไกล
โอเคกลับบ้านละ
โอเค
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึง
เออที่จอยลงกลับบ้าน
หนึ่งแทนที่จะยกอันนี้ให้เลย
อะไร
อะไร
กระเป๋า